เราสำรวจข้อมูลผ่านเครือข่ายขนส่งสาธารณะเชียงใหม่ออกแบบได้นะคะทำงานร่วมกับทีม Public Intelligence ของไทย PBS ค่ะ รวบรวมข้อมูลสถานการณ์ระบบขนส่งสาธารณะในเชียงใหม่ พบว่ามันยังไม่เอื้อต่อผู้ใช้บริการมากนัก มีหลายโจทย์เลยค่ะ รถแดง รถโดยสารไม่ประจำทาง แม้จะมีเยอะแต่เส้นทางมันไม่ครอบคลุมค่ะคุณผู้ชม รถเมล์ RTC ให้บริการเฉพาะบางเส้นทางสำคัญ อย่างสนามบินเชียงใหม่ประตูช้างเผือกประตูท่าแพรถโดยสารประจำทางระหว่างอำเภอ มีหลายเส้นทางก็จริงนะคะ แต่ความถี่มันน้อยค่ะ ที่ผ่านมาการพัฒนารถเมล์เชียงใหม่ก็เลยเจอลูปแบบที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นนี้นะคะ ไม่มีคนขึ้นเอกชนขาดทุนจากนั้นก็บริหารจัดการด้วยการลดจำนวนรถค่ะ บริการแย่ลงคนก็ยิ่งไม่ใช้ขาดทุนก็หนักขึ้นค่ะ สุดท้ายยุบหรือไม่ก็เจ๊งนะคะ นอกจากปัญหาที่พบในเมืองเชียงใหม่แล้วเอาจริงนะหลายจังหวัดก็พยายามทำเรื่องนี้ ที่ขอนแก่นพยายามพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะมาหลายปีผ่านการลงทุนของเอกชนค่ะ ส่วนที่ภูเก็ตเทศบาลอบจ.ก็ลงทุนเองแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะทำภูเก็ตสมาร์ทบัสแต่ก็ยังไม่ถึงเป้าลำพูนจังหวัดเล็กๆก็พยายามทำเรื่องนี้ค่ะเทศบาลนครลำพูนทดลองใช้บริการรถโดยสารไฟฟ้า EV Bus ขนาดเล็ก วิ่งให้บริการฟรีในเขตเมืองก็นำร่องนะคะมีการตื่นตัวอยู่พักหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีอำนาจและงบประมาณไม่เต็มที่ค่ะคุณผู้ชมเสียงจากคนท้องถิ่นบอกแล้วว่าจำเป็นและต้องการแต่คำถามคือมันติดขัดอะไรในขณะที่ท้องถิ่นหลายที่พยายามที่จะทำอยู่นะคะ